สวัสดีค่ะ เปิ้ลพลังใบค่ะ วันนี้ตัวเปิ้ลเองค่ะ มาเที่ยวนะคะในแปลงนานะคะ เราจะมาดูในแปลงนาข้าวนะคะว่าหลังจากที่ได้นำผลิตภัณฑ์ในเครือของเปิ้ลพลังใบค่ะนะคะ ซึ่งเป็นตัวพลังใบเป็นฮอร์โมนสูตรเข้มข้นของเราค่ะ ความแตกต่างเห็นถึงผลผลิตค่ะที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของนากันค่ะ ตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เปิ้ลพลังใบค่ะ วันนี้นำพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมโซนของนาข้าวนะคะ ส่วนนาข้าวจะเป็นของใครนั้น เดี๋ยวให้เจ้าของแปลงแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พ่อแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ครับผมนายสมบูรณ์เกิดบุตรครับ
ค่ะ
เฮ็ดนาอยู่เขตฝั่งรัตนบุรีสุรินทร์แต่ว่าบ้านเกิดผมอยู่บ้านเตย
ค่ะ แปลงแปลงที่ที่เฮายืนอยู่นี่หน้าเขาประมาณจักไรจ้ะ
ข้างหลังผมนี่ประมาณหกไร่ครับ
หกไร่เนาะ
ครับ
จ้ะ ทั้งทั้งหมดทั้งหมดที่เฮ็ดอยู่ในบริเวณนี้
สิบไร่ครับ
สิบไร่เนาะจ้ะอ่า จังใดจังใดนำผลิตภัณฑ์ของเปิ้ลมาใส่ค่ะ
เห็นโฆษณา พอดีกับไปพ่อ
จ้ะ
ก็เลยติดต่อซื้อน้ำเพิ่น
จ้ะ
เอามาล่องเบิ่งก็
จ้ะ
ไปก็ได้ผลเกินคาดอยู่ได้ล่ะ
ค่ะเอาเอามาใส่กับน้าเขามันบ่ค่ะพ่อ
แม่นครับล่องเทึกเขาเทึกบักพริกบักเขือมันก็เห็นผลอยู่ได้ล่ะ
ค่ะ อ๋อก็คือว่าเฮาใส่ทั้งน้าเขาทั้งพริกทั้งบักเขือ
ครับ
ใส่หลายอย่างมาเถอะไปเอาจังซี่ค่ะเดี๋ยวมื้อนี้เปิ้นสิถามเกี่ยวกับน้าเขาก่อน
ครับ พลังใบมาฉีด
จ้ะ
สู้มันขึ้นมันก็เขียวดีงามดีได้ล่ะเป็นธรรมชาติ
อืมมันมันทันหมู่
ผลผลิต ผลผลิตมันก็ได้หลายกว่ากันครับรอบนี้เพื่อฉีดเทื่อเดียว
จ้ะ
ที่เมื่อวานเขารอบนี้ฉีดเทื่อเดียวแต่รอบชุดก้อนนั่นฉีดสองเทื่อ
อืม ชุดก้อนนี่เป็นเขาหน้าหยังจ้ะ
เขาหน้าปังคือกันนะครับ
โอ้ชุดก้อนก็เป็นหน้าปัง
แม่น
หน้าหน้าปังช่วงไหนคะตอนตอนรอบก่อนนี่
ช่วงก่อนมันตั้งแต่มกรามาฮอดเมษา
มกรามาถึงเมษาโอ้แสดงว่าซ้ำนั้นก็ปังตลอดนี่แทบสิบ่มีปีเลยตอนนี้
แม่น ปีมันเฮ็ดบ่ได้ครับคือน้ำมันท่วมอยู่นี่เขาต้องเล็งหาผลผลิตมาซอยมัน
โอ้ อ๋อก็คือโซนนี้นี่แทบสิบ่มีเอิ้นว่าหน้าปีบ่มีเลย
บ่มีครับ
จะเป็นหน้าปังแสดงว่า
ปีหนึ่งเฮ็ดสองรอบ
ปีหนึ่งเฮ็ดสองรอบเออปีหนึ่งเฮ็ดสองรอบรอบที่แล้วผลผลิตเป็นยังไงจ้าที่ว่าเอามาใส่ฉีดไปแค่สองเทื่อเอง
รอบที่แรกหูเสือกว่ามันดีนะล่ะรอบที่แรกกันฉีดสองเทือ
จ้า
หูเสือกว่ามันดีแต่ว่ารอบหลังนี่มันดีแล้วฉีดเทือเดียวคือได้ผลผลิตจังซี่ล่ะ
อื
มันจะออกมาดูดีกว่ากัน
ม คำว่าดีของเฮาในรอบที่แล้วเม็ดเขามันเป็นจังไดแน่ค่ะ
เม็ดเขามันก็เต็งตึงดีแล้วเนี่ยมึงไปขายจังซี่ถ้าโลกสีเขาบอกว่าเขาเจ้าเพิ่งงามเป็นร่วงเขาว่า
จ้ะ ค่ะ
โอ้ก็ได้เปิ้นพลังใบเนี่ยละมาฉีดแถวเฮาก็มีผมเนี่ยละมาใส่ก่อน
แต่ ค่ะเออมีพ่อบุญเนาะได้นำผลิตภัณฑ์ของเขามาใส่ในโซนนี้แล้วรอบที่สองในช่วงของตอนนี้เขากำลังมาเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะ
ครับ ครับ
รอบก้อนนี้ได้ประมาณจักตันจ้ะ
รอบก้อนนั่นเฮ็ดโซนใต้บนโซนนี้บ่ได้เฮ็ดนะครับเฮ็ดอยู่โซนใต้
อ๋อ อ๋อมีนาหลายไร่
เพราะว่า เพราะว่าโซนใต้นั้นผมเฮ็ดหาไรผมก็ได้สี่ตันแปด
โอ้เกือบตกไร่ละตันเลยเนาะ
ครับเพราะว่าเฮ็ดช่วงก่อนนั้นเฮ็ดข้าวเหนียวแต่ว่าเปิ้นพลังใบนี่ใส่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าฉีดได้เบิดทั้งนั้นเพื่อมันสิผลผลิตมันสิออกมาดี
จ้ะ อืม <laughs> อื ม แล้วโตรอบนี้ ฉีดไปรอบเดียว มันเป็นจังไหนเนี่ยค่ะ ที่ฉีดไปรอบเดียว มันมีความต่าง มันมีความอย่างที่อยากจะแนะนำให้กับพี่น้องที่ว่าเฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรทางนาเขาเนาะค่ะช่วงนี้เป็นนาเขาหลายเนาะจะแบ่งปันเพิ่นแน่จ้าว่ามันดีแบบใดที่เฮาเอามาใส่
อันผู้ใดอยากรู้ก็ติดต่อผมก็ได้
จ้ะ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดแปด
จ้ะ
ห้าศูนย์แปดศูนย์หกห้าหก
จ้ะ
ว่าเปิ้นพลังใบมันสิดีซ้ำใดแล้วก็โทรมาสอบถามผมเบิง
จ้ะ ได้ค่ะ
บ่มีการจ้างผมโฆษณาได้นี่มาเบิงแต่ผลผลิตของผมนี่
ค่ะ
ถือว่ามันผ่านมันโอเค
จ้ะ
ที่ไปขายเขาขายหยังที่ก็ ทางโรงสีเพิ่นก็ว่าเม็ดเขามันงามมันติงมันตึง
จ้ะ
แต่ว่าช่วงนี้นี่ผมก็คาดว่ามันสิได้หลายอยู่
มัน ค่ะเราพี่น้องเกษตรกรผู้ใดที่เฮ็ดการเกษตรเกี่ยวกับนาเขาเนาะเฮาก็สามารถนะคะโทรมาสอบถามทางพ่อบุญได้เลยนะคะอยู่โซนนี้หรือว่าใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเปิ้ลพลังใบสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะ หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ ค่ะ เปิ้ลยินดีให้ข้อมูลทุกท่านด้วยความเต็มใจเมื่อนี้ขอบคุณพ่อบุญหลายๆค่ะ ที่มาเป็นวิทยาทานบอกกล่าวเรื่องราวดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนเกษตรกรชาวนาเฮาทุกคนเนาะวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ